เนี่ยคือการล้มการล้มเนี่ยก็มาตั้งชื่อของผู้นำอยู่แล้ว มันต้องเป็นการหาว
อ่า กลางหาว
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้โอ้น่า
ของ
โอ้โหรับ
รักจังเลย
รับแขกด้วยอ่ะเออ
ไหน เอ้า
ตาลา
รับแขก
น่ารักสุด
ครับอันนั้นก็เป็นบ้านโบราณอีกเหมือน
เฮ้ยโห
ๆเหมือนโฮ
กัน
ไม่
มาโลนอ่ะ
ครับ
เหมือนโฮมาโลน
เคยเห็นแต่คนโผล่คราวนี้เห็นนี่โผล่
เวลาน้อยมาก
ครับ
น่ารัก
เดี๋ยวไปอยู่บ้าน
อ่าอ่า ครับ
ชีวิต เขารับแขกนะน่ะเออ
ครับเชิญเชิญทางด้านนี้เลยครับยังยังยังชอบทางด้านโน้นอยู่
ไม่ไม่ค่ะ
ปีนออกมาสิคะ
ครับ
มา
มามามาเชิญเชิญมาดูครับมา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 ดูมามาย้อนมาถึงรัชกาลที่ห้ามั่งนะครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชอบมากเลยอ่ะ
ต้องอย่างนี้
ทำเสียงเหมือนเลยสุดยอด
เรียกเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนมาแล้วเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน เพื่อนเรียกเพื่อน
ผมมาเพราะนี่เลยครับพี่ เหมือนเลยอ่ะ พี่จิ๊บเลย
จิ๊บเรียกเลยจิ๊บจิ๊บเรียกจิ๊บ
มานพิน
พินนี่เก่งเว้ยทำได้ทุกอย่าง อ๋อเยี่ยม <laughs> เป็นคำเสียงเหมือนมากเลยอ่ะ